ถ้าไม่อยากทำงานไปตลอดชีวิต จงดูคลิปนี้ให้จบครับ สวัสดีครับผมเป้ปีวัฒน์พรหมสอน แน่นอนครับทุกคน ล้วนแล้วแต่อยากที่จะทำงานสักงานหนึ่งให้มันสำเร็จใช่ไหมครับ แล้วหยุดทำงานและมีรายได้เข้ามาต่อเนื่องนะครับ แต่ในความเป็นจริงเป็นยังไงฮะ เราต้องทำงานนะครับ ต้องทำแบบทุกวันนะฮะ ถ้าวันไหนไม่ทำก็จะไม่มีรายได้เข้ามาถูกต้องไหมครับนะนั่นคือการทำงานที่เขาเรียกว่า active income นะครับ คือการที่เราทำงานแลกกับเงินนะครับ โดยใช้เวลาของเราใช้แรงของเราใช้สุขภาพของเราในการทำงานและแลกออกมาเป็นตัวเงินนะครับ แต่พี่ๆรู้ไหมครับว่ามันมีงานอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่า passive income นะครับ หรือการที่ใช้ระบบหรือใช้เงินในการทำงานนั่นเองนะครับ แน่นอนครับพี่ๆที่ฟังอยู่อาจจะบอกว่าก็ใช่สิงาน passive income เนี่ยมันน่าจะเป็นของคนรวยของคนที่มีรายได้เยอะนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่างานที่เป็น passive income ใครใครก็สามารถเริ่มต้นได้มีอยู่ครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูงครับผม ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ passive income เนี่ยนะฮะที่ทำไปแล้วใช้ระบบทำงานรายได้เข้ามาไหลต่อต่อเนื่องเนี่ยนะครับนะมันเหมือนกับเรานะฮะ ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจเห็นภาพง่ายๆเนี่ยนะฮะ งานที่เป็น active income หรือเอาแรงเอาเวลาเราไปแลกเนี่ยนะครับคือการที่เราเหมือนกับเราไปตักน้ำจากลำธารมาใส่ที่บ้านนะครับมาใส่ตุ่มที่บ้านนะการที่เราทำแบบเนี้ยนะครับนะเหมือนเราใช้แรงใช้เวลาเรานะครับแต่มันมีงานอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นงานสร้างท่อนั่นเองนะครับเป็นการสร้างท่อน้ำมาที่บ้านเราเลยแน่นอนครับมันจะต้องใช้แรงใช้เวลาเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายผลลัพธ์ของงานประเภทนี้คือเราสามารถที่จะหยุดทำงานและรายได้ยังคงไหลเข้ามาต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับวันนี้ครับผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เจอธุรกิจที่ชื่อว่า Indeem ครับนะธุรกิจ Indeem เป็นธุรกิจที่ เรียกว่าสร้างระบบและสามารถสร้างเงินไหลเข้ามาแบบ passive income ได้นะครับธุรกิจ Indeem เนี่ยนะครับต้องบอกว่าผมเจอมาจาก YouTube ครับผมนะธุรกิจนี้อยู่ใน YouTube ซึ่งผมไปเปิดเจอคุณก้องนะครับนะ เขาชื่อชื่อจริงของท่านก็คือ คุณอัครรัตน์นิติพลนะครับถ้าพูดชื่อจริงก็อาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าบอกว่าคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับผมนะผมเป็นแฟนรายการของรายการของคุณก้องนะครับแล้ววันหนึ่งคุณก้องนะครับก็ เปิดบริษัทขึ้นมานะครับที่ชื่อว่า Indeem Group นะครับและทำให้ผมนะฮะได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้อย่างจริงจัง จึงเข้าใจเลยครับว่าเอ้ยธุรกิจ Indeem เนี่ยนะครับมันสามารถสร้างรายได้ที่เป็น passive income ให้ผมได้แน่นอนนะครับผมจึงเลือกแล้วก็ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นนะครับในตอนเริ่มต้นก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวผมเองก็ไม่ได้ค่อยมั่นใจเท่าไหร่หรอกนะครับผมว่าผมจะทำได้นะครับผมเป็นคนที่พูดไม่เก่งเลยที่เห็นพูดแบบนี้คือมันผ่านการเรียนรู้มาแล้วนะครับ และต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้เรียนรู้ได้ศึกษาอย่างจริงจังนะครับมันทำให้ผมเข้าใจเลยว่างานที่เป็น passive เนี่ยนะครับผมมันทำให้เรามีรายได้เข้ามาต่อเนื่องได้ยังไงนะครับและผมก็เป็นคนที่พิสูจน์นะครับผมไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะครับผมต้องพิสูจน์ให้เห็นกับตัวเองครับว่ามันทำได้จริงและมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเรามั่นคงจริงๆนะครับผมทำธุรกิจอินดีมมาหนึ่งปีเต็มๆครับผมผลปรากฏว่านะฮะผมสามารถที่จะสร้างรายได้จากธุรกิจนี้นะครับหลักแสนบาทขึ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เรียกได้ว่าการที่เราสร้างระบบไว้นะครับระบบมันจะคงทำงานให้เราต่อเนื่องให้เราต่อเนื่องนะครับเราไม่ต้องเป็น active income อีกต่อไปนะครับหน้าที่เราคือสร้างระบบครับให้ระบบทำงานนะครับและนี่คือสิ่งที่หลายๆคนใฝ่ฝันเหลือเกินว่าอยากจะทำงานสักงานหนึ่งแล้วเสร็จนะครับหยุดแล้วรายได้เข้ามาต่อเนื่องเขากลับไปใช้ชีวิตนะครับนะเอาเวลานะครับไปท่องเที่ยวเอาเวลาไปใช้กับคนที่คุณรักเอาเวลาไปอยู่กับครอบครัวนะครับผมเชื่อครับว่าพี่ๆที่ได้ดูคลิปนี้ทุกคนมีหัวใจเหมือนกันกับผมเพราะนั้นถ้าใครนะครับที่สนใจ ก็มาพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณครับ